เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สามนะคะจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับเงินดิจิตอลเฟสที่สามนะคะคลังจ่อปรับเงื่อนไขแจก หนึ่งหมื่น บาทเปลี่ยนเป็นเงินสดได้มาฟังรายละเอียดเลยค่ะสำหรับนายจุลพันธ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ได้มีการระบุว่ามีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยได้หารือในเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามแจก หนึ่งหมื่น บาทนะคะโดยใช้งบประมาณที่จะเติมเงินเข้าในระบบ ราว หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทโดยหลังจากนี้นะคะจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิจารณาได้นะคะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้และนำเรื่องเข้าสู่ครม.ต่อไปค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะในที่ประชุมมีการพิจารณาการ ลดเงื่อนไขบางอย่างเพื่อให้กลไก หมุนเมนหมุนเม็ดเงินง่ายขึ้นนะคะและให้ประชาชนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดหรือว่าเดินหน้าธุรกิจได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะนายจุลพันธ์ยืนยันการได้การการเงินดิจิตอลเฟสสามนี้นะคะจะเป็นในรูปแบบดิจิตอลวอลเล็ตไม่ใช่เงินสดยืนยันรัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยและความมั่นใจของระบบบล็อกเชนนะคะที่จะนำมาใช้งานในครั้งนี้ด้วยค่ะส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นนะคะรัฐบาลจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอย่างแน่นอนโดยต้องรอดูความชัดเจนภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มดำเนินการได้ใกล้เคียงนะคะกับการดำเนินการจ่ายเงินในเฟสที่สามนั่นเองค่ะก็รอดูต่อไปนะคะรอมติครม.ก่อน รอความชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเฟสที่สามจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดนั่นเองค่ะ